โอเค อัปเดตของอัปเดตล่าสุดอีกทีนะครับทุกคน เรื่องของปัญหาแกนพวงมาลัยเสียงดังของ All New 2022 ของผมนะครับ ตั้งแต่ผมลงคลิปไปตอนโน้นนะ ตอนนี้ก็ ประมาณสัก 2 เดือนกว่าได้แล้วนะครับ ล่าสุดมันก็ยังไม่มีอาการเสียงดังกลับมานะ ตอนโน้นผมก็แก้ปัญหาด้วยการทำความสะอาดแกนนะครับทำความสะอาดแกนท่อนล่าง แล้วก็ไป จัดระเบียบจัดระบีใหม่ตรงข้างในนะครับใต้คอพวงมาลัยข้างใน ก็ เสียงมันก็หายไปจนถึงตอนนี้เสียงมันก็ยังไม่กลับมานะครับ ก็ไม่รู้ว่าหายไปแล้วหรือว่ามันบังเอิญจะไม่ดังขึ้นมาตอนนี้นะครับ แต่ก่อนที่ผมจะมาแก้ปัญหาเนี่ยมันดังอยู่ตลอดนะ หลังจากตอนนั้นมันไม่ดังอีกแล้วนะครับ ก็คิดว่า คงจะหายแล้วมั้งนะครับ หายก็ดีนะครับ ผมก็ไม่อยากจะไปเคลมจะไปรื้อรถเปลี่ยนแกนนะครับ ก็ เอาเป็นว่าอัปเดต เป็นคลิปสุดท้ายแล้วกันสำหรับเรื่องของแกนพวงมาลัยนะครับ ก็ให้มันจบแล้วกัน